สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะพามาดูมะละกอนะคะ วันนี้ตุ๊กตาจะเก็บมะละกอไปแกงบวชนะคะ แต่ว่าจากที่ตุ๊กตาเคยนั่งเก็บนะคะ ตอนนี้ตุ๊กตายืนเก็บได้พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ ระดับสายตาพอดีเลย <laughs> กินไปเยอะมาก แต่วันนี้จะมาเอามะละกอไปแกงบวชนะคะ ก็น่าจะต้องเลือกที่ไม่ค่อยเหลืองมากนะคะเพื่อนๆ ลูกแน่นมากเลย ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ คิดว่าไม่น่าจะเหลืองนะคะ อันนี้ตุ๊กตาเลือกข้างบน วันนี้มาคนเดียวนะคะเพื่อนๆ ไม่มีผู้ช่วย น่าจะเอาลูกเอาสองลูกดีกว่า ลูกแน่นมากเลยค่ะ สองลูกก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับมะละกอนะคะ ตุ๊กตาก็จะหั่นแฉลบเหมือนกับแกงส้มนะคะเพื่อนๆ ส่วนปลากระดี่ตุ๊กตาก็จะตากให้แห้งเลยค่ะ มะละกอสองลูกเล็กๆนะคะ ตุ๊กตาก็จะใช้กะทิครึ่งโลนะคะเพื่อนๆ หัวกะทิก็แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ หัวกะทิส่วนแรกนะคะ ก็จะปนกับหางกะทิใส่กับมะละกอเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะใส่ไปกับกะทิเลยนะคะเพื่อนๆ โดยที่ยังไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ค่ะหลังจากนั้นเราก็เปิดไฟเคี่ยวมะละกอเลยค่ะ พอกะทิเริ่มโดนความร้อนนะคะ เราก็จะค่อยๆคนนะคะเพื่อนๆ กันกะทิไม่ให้เป็นก้อนค่ะ ตุ๊กตาจะใส่เกลือให้มีรสเค็มอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่แม่ทำให้ตุ๊กตากินตั้งแต่เด็กๆนะคะเพื่อนๆพอกะทิเริ่มเดือดนะคะ ตุ๊กตาก็จะใส่ปลากระดี่ค่ะ สำหรับรสชาติที่เราจะได้จากมะละกอต้มกะทินะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีรสมันของกะทินะคะ เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆ เปรี้ยวน้อยๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมปลากระดี่ด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่เคยชิมเมนูนี้นะคะ ก็ลองทำดูได้นะคะเพื่อนๆหลังจากใส่ปลากระดี่แล้วนะคะ ตุ๊กตาก็จะใส่น้ำตาลทรายให้มีรสหวานอ่อนๆค่ะ จากนั้นตุ๊กตาก็จะใส่น้ำมะขามเปียกให้มีรสเปรี้ยวนิดๆนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เคี่ยวให้มะละกอนิ่มนะคะ พอมะละกอเริ่มนิ่มนะคะ ให้ใส่หัวกะทิที่เหลือนะคะเพื่อนๆ กันไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ หลังจากเราใส่หัวกะทิแล้วนะคะ เราก็รอให้เขาเดือดแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ทานเมนูนี้นะคะ เวลาทานก็ต้องระวังก้างปลากระดี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆต้มกะทิมะละกอนะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ยังไง tooktar ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tooktar ด้วยนะคะ